ที่การจะเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่งเนี่ย คือเรื่องราวเกิดมาเนี่ย70 กว่าปีเนาะเอาจริงๆโอ้โหคือนานเอา70 up แล้วเนี่ยฮะ เราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ข้อมูลในแต่ละเรื่องเนี่ย มันน่าเชื่อถือขนาดไหนครับอาจารย์
เราไม่มีทางรู้ <laughs> คือ <coughs> อันนี้โฟกัสเฉพาะกรณีสวรรคตนะ คือถ้าในส่วนตัวที่ตัวเขียนเนี่ย บอกอาจารย์สมศักดิ์นะว่าแรงบันดาลใจจากอาจารย์สมศักดิ์เลย <laughs> คือเดนยอมรับว่าคนรุ่นเดียนเนี่ย เข้าใจตรงกันน่าจะส่วนใหญ่อะค่ะ พี่กับน้องเล่นปืนกัน เดนยอมรับตรงนี้นะ ทีนี้พอเพจอาจารย์สมศักดิ์ตอนแรกแกก็จะไปแนวนั้นใช่ไหม แต่ตอนหลังเนี่ยเริ่มเอาโทรเลขฝรั่งเศสมาจากอุบัติเหตุกลายเป็นจงใจ เราก็เลยมีความรู้สึกว่า งั้นศึกษาเองก็ได้วะ แล้วก็ถึงหายนะของชีวิตคือ มันยากมากอาจารย์ มันยาก <laughs> คือมันยากสุดๆอะค่ะคือกรณีสวรรคตเนี่ย
พี่พูดทำไมใกล้ๆปาก
โอเค <laughs> คือกรณีสวรรคตน่ะมันจะต่างจากงานประวัติศาสตร์ด้านอื่นในแง่ที่ว่า มันเป็นคดีอาชญากรรมด้วย มันเกี่ยวข้องกับแล้วแบบว่า คือความเป็นประมุขของประเทศอ่ะ มันทำให้พัวพันในหลาย layer เป็นอาชญากรรมเป็นประวัติศาสตร์เป็นระหว่างประเทศแล้วก็ในการที่จะเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยเดนก็ต้องเข้าไปศึกษาเรื่องของการแพทย์ เรื่องบาดแผลเรื่อง cadaveric spasm เรื่องนู่นนี่นั่นเพื่อจะให้เข้าใจเข้าไปศึกษาเรื่องปืนเรื่องวิถีกระสุน เรื่องสารพัด คือมันมีหลาย layer มากทีนี้ พอเราเข้าไปเราเริ่มจากไอ้นี่ก่อน คำพิพากษาสามศาล แล้วก็มาศาลกลางเมือง ปรากฏว่า เอาเข้าหลักเลยนะก็คือว่าปากคำสองศาลศาลเนี่ยไม่ตรงกันเลย พอไล่คือมันไม่ตรงกันเนี่ยเท่ากับว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ย เราไม่รู้ละอะไรจริงอะไรเท็จ เดนก็ใช้แนวทางในเชิงอาชญากรรม มาเหมือนกับเราเป็นนักสืบเข้าไปสืบ แล้วก็เนี่ยค่อยๆเลาะมาค่ะ จากสรุปได้แล้วก็คือว่าที่รับสั่งรัชกาลที่ 9 กับ BBC ตอนแรกเดนไม่เชื่อท่าน แต่ว่าพอเข้าไปศึกษา ในกระบวนการทั้งหมด สิ่งที่ท่านพูดมันถูกต้องหมด มีการเมืองมีตำรวจก็ขึ้นกับการเมืองมีการเข้าไปขู่เข็ญพยาน แล้วก็สิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คืออันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวว่า ฉันตอบอาจารย์สมศักดิ์ตรงนี้เลยว่าทำไมพระพี่เลี้ยงเนื่อง ถึงให้การแบบนั้นในชั้นศาลทั้งที่พระพี่เลี้ยงเนื่องไม่ใช่คนแรกที่เข้าไป เดินไปดูไทม์ไลน์การประสบอุบัติเหตุของ ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 เกิดอุบัติเหตุ กล้องแดงนี่ใช่ไหม <laughs> ทรงเกิดอุบัติเหตุจนพระเนตรบอด1 เดือนหลังจากนั้นพระพี่เลี้ยงเนื่องขึ้นศาลอาญา อันนี้เป็นความเข้าใจส่วนตัวของเดียนเพราะฉะนั้นเนี่ย ในกระบวนการที่เดียนเขียนหนังสือมาเนี่ย บางคำตอบเราไม่มีคำตอบในตัว text ตรงนั้นเราต้องเอาไทม์ไลน์เข้ามาประกอบมันจะเห็นบริบทของตรงนั้น ล่าสุดเดียนไปเจอ หนังสือบางฉบับอ้างอิงว่าเป็นพระราชหัตถเลขาของรัชกาลที่ 9 แต่ยังไม่ประกาศตรงนี้แต่เดียนรอเดียนสืบต่ออีกว่าเพราะเดียนไม่คิดว่านั่นคือพระราชหัตถเลขาของท่านจริง เพราะนั้นเนี่ยในหนังสือของน้องเขาเนี่ย ที่เขามาให้เดียนอ่านเนี่ย ลักษณะหนังสือเขาเนี่ยคือเป็นการไทม์ไลน์เป็นไทม์ไลน์แล้วก็เป็นไทม์ไลน์ที่มีหลาย layer ซึ่งไอ้ตัวนั้นน่ะมันจะเป็นบริบทให้เราปรุงประกอบขึ้นมาได้คือสร้างการจัดลงไปได้ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะนั้นเดียนมองว่าผลจากการศึกษาตัวนี้ เดียนมองว่าเราขาดไม่ได้คือไทม์ไลน์ของเหตุการณ์แล้วเราถึงจะกรองได้ว่าข้อมูลของคนนี้คนนี้คนนี้เพราะยุคนั้นเนี่ยยุคก่อนๆเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์อยู่อย่างหนึ่งว่าบางทีเขาก็ pro แต่ละคนนะคะคนของจอมพลป.ก็ pro จอมพลป.คนของปรีดีก็ pro จอมพลปรีดีแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าทุกเล่มไม่มีความจริง อยู่ที่ว่าเราจะงัดเอาความจริงออกมาได้ไหมโดยต้องมีไทม์ไลน์ประกอบ น่าจะแค่นี้ยาวละ
ครับเนี่ยแหละฮะมันก็เลยเกิดในเรื่องว่าเอ้ยในข้อมูลข้อ